สวัสดีครับ ช่างบ้านบ้านบานใจวันนี้ก็มารื้อแกรนิโต้ครับนี่ครับเป็นกระเบื้องแกรนิโต้เนาะ เนื่องจากมันระเบิดครับห้องนี้ก็เป็นห้องโถงครับห้องรับแขกเนาะ เป็นที่น่าเสียดายครับ เจ้าของบ้านกลัวว่าถ้าปูไปแล้วก็จะเกิดปัญหาครับ กลัวมันจะระเบิดขึ้นมาครับซึ่งมันจะบาดเท้านะครับเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ งานครับ ก็เลยจะทำเป็นสไตล์ loft ครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็รื้อกระเบื้องออกครับนี่ครับ ครับสวัสดีครับช่างบ้านบ้านบานใจวันนี้ก็มารื้อแกรนิโต้นะครับรื้อแกรนิโต้ออกเนาะ เนื่องจากแกรนิโต้มันระเบิดครับ นี่ครับเราก็จะมาแก้ปัญหาโดยเจ้าของบ้านเขากลัวว่ามันจะกลับมาเป็นอีกเนาะ เราก็เลยต้อง แก้ปัญหาครับก็จะเป็น ขัดมันสไตล์ loft เนาะ ครับช่างบ้านบ้านบานใจตอนนี้ก็ ลงไปแล้วนะครับปูนกาวผสมสีเขียวเนาะบังคับให้มันแห้งไวครับเนื่องจากปูนกาวจะแห้งช้ามากเนาะ อันนี้ก็จะแก้ไขครับในส่วนที่กระเบื้องมันร่อนเนาะ ถ้าเกิดเราปูแกรนิโต้ไปของบ้านเขากลัวมันจะเด้งขึ้นมาอีกครับซึ่งมันอันตรายคมมากเนาะเวลามันแตกระเบิด ครับ นี่นะครับช่างบ้านบ้านบานใจก็ เริ่มลงไปแล้วเนาะ ก็มาครึ่งห้องแล้วครับเดี๋ยวรอแห้งแล้วก็ซ้ำอีกทีก็จบแล้วครับเดี๋ยวเราก็หว่านปูนสีเนาะ แล้วก็มาขัดสไตล์ loft ครับ loft สีเนาะ loft แท้ๆนะครับ เนี่ยครับ นี่เนาะ เนื่องจากมันมีปัญหาเด้งร่อนครับแกรนิโต้ซึ่งมันอันตรายเนาะมันคม แล้วก็เจ้าของบ้านก็กลัวมีปัญหาทีหลังอีกทำแล้วก็ให้มันจบไปเลยครับกดแชร์นี่ครับให้ช่างสมุทรสาครนะครับช่างใหญ่เนาะ นี่ครับสั่งตรงมาเลยครับ ครับเซตระบาดนี่ ครับนี่ครับช่างบ้านบานใจก็มาขัด สไตล์ loft ครับเป็นพื้นสีเขียวเนาะนี่ครับ ก็ใส่สีลงไปเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเคลือบเงาครับมันจะสดใสกว่านี้เนาะ นี่ครับเป็นพื้นปูนดิบๆแล้วครับ สีฝุ่นก็เป็นสีฝุ่นปูนเนาะ กัดเป็นสีเขียวครับ เนื่องจากเจ้าของบ้านกลัวว่าถ้าปูแกรนิโต้ไปมันจะเด้งร่อนระเบิดอีกครับ แล้วเราก็จะมาเคลือบเงาเนาะ ช่วย ให้ความสะอาดง่ายครับหน้าเดินเนาะ กระจัดฝุ่นนิดนึงครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ ช่างบ้านบานใจก็จะมา ขัดสไตล์หลอบนะครับ ผสมสีครับ เป็นหลอบดิบๆเลยครับ เป็นชนิดปูนเนาะฝุ่นปูนครับ ครับเราก็จะมาจุ่มน้ำครับแล้วก็ลูบครับให้มันหมาดๆนะ จัดไป ครับพรมน้ำไปเรื่อยๆครับลดการแตกร้าวเนาะ เนื่องจากพวกนี้จะแตกแรงเงาครับ เฮ้ยพอได้อยู่เดียว สวยสวย สวยด้วยฝีมือเดียวแท้ๆเลย
เคลือบกัน เดี๋ยวไปเคลือบอีกรอบนะ เดี๋ยวว่างมาเคลือบให้แก เคลือบแล้ว บัว
เคลือบน้ำยาเนี่ยนะ ใหญ่ร้อยอ่ะ ดูกำจัดฝุ่นได้อะไรได้ ครับนี่นะครับ ที่เราลง สไตล์หลอกสีเขียวครับเขียวดิบเลยครับเขียวปูด เนี่ยเราก็ปั้มกันจนได้เลย เหลือเชื่อ เราก็ทำสวยเหมือนกันเลย
อะไรนะ
แล้วก็ทำสวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ใช้ได้เดียว กิ๊บ
ให้ช่างนันมาตรวจงานดูได้ไหม
ครับนี่นะครับสไตล์หลอบสีเขียวครับ ก็เขียวนิ่งๆครับ เขียวผสมฝุ่นปูนเนาะ นี่ครับหลอบขนาดแท้นะครับ ครับถ้าใครสนใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่นะครับช่างสมุทรสาครเนาะ ก็ขมักเขม้นครับ ขัดสไตล์หลอบวันนี้เนาะนี่ครับใช้เกียงเหล็กครับปาดซ้ายปาดขวาครับ ก็จะเข้าที่เข้าทางแล้วเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เสร็จ เสร็จ
เซระบาดนี่